องคมนตรีค่ะ เพิ่นได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทานนะคะ มอบให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทาน ประกอบไปด้วยผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน 3,000 ผืน พร้อมยาและเวชภัณฑ์นะคะ จำนวน 3,000 ชุด มอบให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครพนม ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม โดยมีนายปราชญา อุ่นเพชรวรกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม กล่าวต้อนรับ ได้มีการกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และการกล่าวรายงานสถานการณ์ภัยหนาวในพื้นที่ ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรม ขออภัยค่ะ ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการจัดสรรสิ่งของพระราชทานให้กับจังหวัดนครพนมจำนวน 3,000 ชุด ประกอบไปด้วยผ้าห่มกันหนาวค่ะ พระราชทาน 3,000 ผืน ชุดยาและเวชภัณฑ์ชุดเล็กอีก 3,000 ชุด พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 จำนวน 3,000 แผ่น พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 10 จำนวน 3,000 แผ่น มอบให้กับอำเภอวังยาง 1,000 ชุด รวมผู้ป่วยผู้ประสบภัย 3 รายนะคะ ในอำเภอเมืองนครพนม 400 ชุด อำเภอธาตุพนม 400 ชุด อำเภอเรณูนคร 400 ชุด อำเภอปลาปาก 400 ชุด อำเภอนาแก 400 ชุด โดยมีทางนายอำเภอและของแต่ละอำเภอค่ะ เข้ารับมอบเพื่อนำไปส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แต่ละอำเภอต่อไปค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะ ทางพลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรีก็ได้เชิญพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็พระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรชาวไทยที่ประสบภัยหนาว พร้อมทั้งเดินทางลงพื้นที่เยี่ยมเยียนบ้านเรือน และก็มอบห่มกันหนาวพระราชทาน และก็ยาเวชภัณฑ์ให้แก่ประชาชน ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง และก็ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลวังยาง อำเภอวังยาง จำนวน 3 ราย ซึ่งก็มีนางใบคำ พอศรีชา อายุ 81 ปี เป็นผู้สูงอายุ มีฐานะยากจน สองก็คือนางคำมา วงแสนชัย อายุ 90 ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียง มีฐานะยากจน ผู้ที่สามก็คือนางวันตา เชื้อคำเพ็ง อายุ 70 ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียง มีฐานะยากจน โดยทั้งหมดต่างกะซาบซึ้งและกะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกะพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยพสกนิกร ก็นับเป็นขวัญและกะกำลังใจอย่างสูงสุดแก่ประชาชน ที่ได้รับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ชุดยาและกะเวชภัณฑ์ดังกล่าวนั่นเองค่ะ
โดยอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมค่ะ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 699 กิโลเมตร มีพื้นที่ 15.745 ตารางกิโลเมตร หรือว่าประมาณ 84,840 ไร่ สภาพภูมิประเทศค่ะ เป็นที่ราบลุ่ม มีพื้นที่ราบสูง ประชาชนนะคะ ประกอบอาชีพเฮ็ดนาเป็นหลัก เฮ็ดสวน แล้วก็เลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเสริม แบ่งการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 27 หมู่บ้าน 5,014 ครัวเรือน และมีประชากรค่ะ จำนวน 15,674 คน โดยทางจังหวัดนครพนมในช่วงของเดือนธันวาคมจนฮอดมกราคมของทุกปีค่ะ สิมีอากาศหนาวเย็น จากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวสงเคราะห์ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครพนม มีพี่น้องประชาชนมีความต้องการเครื่องกันหนาวจำนวน 93,262 ชิ้น จังหวัดก็ได้มีการแจกจ่ายไปแล้วนะคะ จำนวน 15,500 ชิ้นนำกัน โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องกันหนาวจากมูลนิธิและองค์กรเอกชน ซึ่งทางจังหวัดและอำเภอจะได้มีการบูรณาการค่ะ กับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน มูลนิธิ องค์กรการกุศลต่างๆ เพื่อนำไปซ่อยเหลือราษฎรในพื้นที่ต่อไปค่ะ